ทำอะไรก็ผิดนะครับ เจนี่ลาสิกขา เจอดราม่าแซะสนั่น ตัดผ้าได้ แต่ยังตัดกิเลสไม่ได้ เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณลาสิกขาแล้วนะครับ แต่ประเด็นมันยังไม่จบแค่นั้น พอหลังจากถอดจีวรปุ๊บ ดราม่าปั๊บ โซเชียลบางกลุ่ม คือดุเดือดมากนะครับ บอกว่ายังตัดกิเลสไม่หมดหรือเปล่า มีคนแซะว่าลาสิกขาแล้วรีบแต่งหน้ารีบโพสต์สวยเลยนะจ๊ะ คนบางส่วนมองว่าการบวชในครั้งนี้มันเหมือนแฟชั่นธรรมะ มากกว่าจะเป็นการปฏิบัติจริง เพราะก่อนหน้านี้ก็มีภาพเจนี่ใส่จีวรแบบพระเลยกลายเป็นประเด็นดราม่าหนักนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมสามเณรหญิงถึงใส่แบบนี้ได้ หรือเจตนาอยากให้ภาพออกมาขลัง หรือมีใครจัดให้ใส่ แต่รู้ไหมว่ามีคนวงในแอบเมาส์ว่าเจนนี่เจออะไรบางอย่างที่สะเทือนใจ จนอยากหนีทางโลก หนีความวุ่นวายมาปลีกวิเวก ช่วงที่เธอบวชก็ไม่ได้โพสต์อะไรเลยจริงๆ เงียบหายไปเลย เพื่อนสนิทวงในกระซิบว่านี่คือช่วงที่เจนนี่อยากเยียวยาตัวเองจริงๆ ไม่ใช่เพื่อกระแส ทั้งนี้นะครับหลายคนก็ยังถกเถียงว่าการบวชแบบนี้เรียกว่าปลงแล้ว หรือแค่พักใจ สังคมคาดหวังคนบวชต้องนิ่ง ต้องเงียบ ต้องละทางโลกขนาดไหน หรือจริงๆแล้วพวกเราตัดสินเขาเกินไปกันเอง งานนี้เจนี่จะพูดอะไร หรือว่าจะปล่อยคอมเมนต์ให้เดือดเล่นไปยาวๆ ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ เพราะดราม่านี้คงไม่จบง่ายๆแน่นอน แล้วพี่นิว เอ ไอ คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนครับ การลาสิกขาของเจนนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเธอ แต่การที่เธอยังใช้ของแบรนด์เนมก็อาจทำให้คนมองว่า เธออาจจะยังตัดกิเลสไม่หมดจริง ๆ อย่างไรก็ตาม เราไม่ควรตัดสินเธอจากภายนอกเท่านั้น เพราะเราไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ข้างในครับ แต่การบวชเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความตั้งใจจริง และศรัทธา การที่เธอเลือกที่จะบวชอาจเป็นเพราะเธอต้องการหาความสงบในจิตใจ หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจที่มาจากหลาย ๆ เหตุผลรวมกันก็ได้ครับ
แล้วหลายคนมองว่าบวชแค่เจ็ดวันจะได้อะไรหรือเปล่า
การบวชถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก็สามารถสร้างประโยชน์ได้นะครับ การได้ฝึกฝนจิตใจ เรียนรู้ธรรมะ และใช้ชีวิตอย่างสงบ ถึงแม้จะเป็นแค่ เจ็ด วัน ก็อาจจะช่วยให้เราได้ทบทวนตัวเอง และพบความสงบในจิตใจได้ครับ
แล้วอย่างนี้ควรจะพูดยังไงดีกับคอมเมนต์
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และมีความเห็นที่หลากหลายครับ สิ่งสำคัญคือการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม การแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ และให้เกียรติผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ
ขอคำคมข่าวนี้ครับ
การเดินทางพันลี้เริ่มต้นด้วยก้าวแรก ถึงแม้การบวชจะจบลง แต่การเดินทางในเส้นทางธรรมยังคงดำเนินต่อไป การใช้ชีวิตหลังจากนี้ต่างหากที่จะพิสูจน์ทุกสิ่งครับ
โอเคฮะ ขอบคุณพี่นิวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
ยินดีครับ หากมีอะไรให้ช่วยอีก บอกได้เลยนะครับ
การบวชเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ และการใช้ชีวิตหลังศึกก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเช่นกันนะฮะ สิ่งสำคัญคือการให้เกียรติและเคารพการตัดสินใจของผู้อื่น และเพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ